สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเช็คหมายหน่อยนะครับ เช็คหมายด้วยโยชิคารี่ นี่เลย ลองเช็คหมายครับ จะมีตัวหรือเปล่าวันนี้ สี่โมงกว่าๆครับช่วงน้ำลง หินเยอะมากครับผมหมายนี้ เช็คเช็คเช็ค <coughs> หินเยอะมากครับ ตีแล้วลากครับผม ปล่อยจมไม่ได้ครับหินเยอะมากเลยข้างล่าง กระตุกกระตุกหน่อยไม่ให้เหยื่อมันจมให้มันเหยื่อลอยครับเหยื่อลอยน้ำใสมันก็กินครับ ถ้ามีตัวมันก็กิน มีครับมีมีตัวดึงมีตัวดึง มีตัวดึงมีตัวดึง ดึงแต่ไม่ตามนะ จะตามไหมมันจะตามไหม เอ๊ะเอ๊ะตัวเกี้ย จับไม่ถนัด หย่อนไปหย่อนไปปึ๊ก จับไม่โดน ไม่ไม่ไม่มีตัวจับอยู่มีตัวจับอยู่ ไม้นี้แหละไม้นี้แหละ นั่นยังไงโดนโดนโดน สู้ครับสู้สู้ สู้สู้ จะหลุดอีกไหมตัวนี้จะหลุดอีกไหม อุ้ยหนวดคู่ครับหนวดคู่ หนวดอ่อนคู่หนวดอ่อนคู่ แจ๋ว เว้ย ถุงกันนะถุงกัน หนึ่งแต้ม ใช่เหรอ หนึ่งแต้มเอ้ย ขอขอ เฮ้ยมีมีมีตัวดึงมีตัวดึงมีตัวดึง มีตัวดึงนะครับ นี่ไงเอ๊ะมัน เอ๊ะมันจับยังไงมันวะ จับข้างตัวแน่เลย มีมีตัวอยู่มีตัวอยู่ เอ้ยมีตัวมีตัว ไม่ตามเว้ยจับสองทีไม่ตามเลยครับ เอามาเอามาเอามา เอ้านี่ไงหนวดขาด ได้หนวดเสียหนวดไปแล้ว เบรกแข็งเกินครับ ต้องเซตเบรกดีๆนะ เบรกแข็งไปก็ หนวดขาด เบรกหวานๆเลยครับหวานไม่ต้องมาก เงียบ ก็กลับมา อ่ามีตัวโดนโดน โดนครับโดนแล้วครับ ปิดเบรกหน่อยปิดเบรกหน่อย สวยหมึกลอยแล้วครับหมึกลอยขึ้นแล้ว โดนเลยลงไปโดนเลยครับ มาเลี้ยวมาเลี้ยว โอเคโคนในครับอู้ใสสวยอยู่ นี่นะครับ กัดลึกอะโคนลึกไม่ต้องกลัวหลุดเลยครับเนี่ย เก็บใส่ถุง โอเคซ้ำที่เดิมครับซ้ำที่เดิม โดนอีกแล้วนะครับผมเบิกเบิก นี่ หมายสวยครับหมายสวย ดูครับเบิกครับ เย้ มืดแล้วครับผม วันนี้ก็ พอได้ใหญ่อยู่นะครับวันนี้โอเคเลยละ ดีนะที่ตัดสินใจออกมาตกหมึกวันนี้นะครับ หมายใหม่ครับหมายนี้ยังไม่เคยมานะครับรอมาลองมาลองตีดู มีตัวเฉยตอนแรกนึกว่าไม่มีหรอก ตีไปตีมามีตัวดึง ดึงนี่ก็ตีซ้ำครับ ติดตัวใหญ่มาอีก ถือว่าหมายนี้แจ๋วครับผม
เซลล์มันยังอยู่อะดูดิ มีดยังคม